สวัสดีค่ะทุกคนเห็นไหมว่าดอกอะไร อันนี้คือเป็นดอกพุดกุหลาบนะคะ หรือทางภาคอีสานเรียกว่าพุดอินถวายนะคะ หอมมาก เนี่ยทำไมมันเป็นสีเหลือง เพราะว่ามันเริ่มที่จะแก่แล้วนะคะ จริงๆมันเป็นดอกสีขาว ไม้ต้นเล็กๆเองเนาะ คือออกดอกสวยมากเลย ดอกใหญ่สมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวดูสิ เสียดาย เดี๋ยวเล็กจะมาเด็ด แก่แล้วแหละ แต่ว่า มาดูตอนที่มันสีขาวๆแล้วก็ผ่านไปนะคะ นี่ สวยไหม ดอกใหญ่มาก ดูสิคะ ความหอมไม่ต้องพูดถึงคือหอม หอมละมุนมากเลย เนี่ยค่ะ ใครยังไม่ปลูกไปปลูกนะคะ สามารถเด็ดถวายพระได้เนาะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ออกยอดใหม่ นี่เตรียมที่จะมีดอกตูมแล้วก็บานขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าดินนี่คือหมักดินนะคะ ดินหมักนะ ดูสิคะ มีเศษใบไม้อยู่ดินดำมาก แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ไม่มีเคมีนะคะ ดู เนี่ยค่ะ สวยมากแตกยอดใหม่ แล้วก็จะมีดอกตูมแล้วก็ออกดอกสวยๆให้เรานะคะ เห็นไหมว่าดอกใหญ่สมบูรณ์มาก อดที่จะถ่ายให้ดูไม่ได้ ดูสิ สวยนะคะ สีนี้ก็สวย เคยเห็นไหม <laughs> คือมันแก่นะคะ สวยมาก หอมค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปวางไว้ตรงโต๊ะทำงานเนาะ แค่นี้นะคะ อย่าลืมนะ ปลูกดอกไม้ ไว้ประดับแล้วก็ทำให้เราอารมณ์ดีนะคะ ไปแล้วจ้า มาถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า